ตอนนี้นะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า พี่น้องประชาชนเป็นหนี้สถาบันการเงินค่างวดรถค่างวดบ้านบัตรเครดิต เยอะเงินกู้ค้ำประกันเยอะ หลายคนไม่มีทางออกได้รับหมายศาลตกตกอกตกใจหนีกันหมด โดนยึดบ้านโดนยึดรถ โดนคืนรถแล้วก็โดนฟ้อง นะโดนอายัดเงินเดือนถ้าไม่มีทางออก นะครับโทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่เดชทีมงานได้ นะก็ยินดีให้คำแนะนำก็โทรมานะครับให้คำแนะนำได้เลยไม่มีเงินจ่ายค่างวด ไม่มีเงินจ่ายค่ารถค่าบ้านบัตรเครดิตบัตรเงินด่วนอะไรต่างๆนะครับโดนยึดรถยึดบ้าน นะจนต้องหย่าผัวหย่าเมีย ทำยังไงดี ทรัพย์สินโดนยึดค้ำประกงค้ำประกันลูกหนี้หาย ทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ทั้งไม่มีทางออกก็โทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทีมงานพี่เดได้ก็ก็ยินดีให้คำแนะนำ นะครับตอบตอบปัญหากฎหมายได้ ชีวิตมันมีทางออก